สวัสดีครับ ชื่อนายจิรยุทธ์วงศิลป์นะครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์ตนะครับ ก็จบจากวิทยาลัยเทคโนโลยีวิมลบริหารธุรกิจนะครับ สาขาการจัดการ ปัจจุบันก็ได้ทำงานที่บริษัท Big C Super Center นะครับ อยู่ที่สาขาวงสว่าง ทำงานในตำแหน่ง Manager Fresh Food นะครับ ก็จะบริหารจัดการเกี่ยวกับอาหารสดทั้งหมดเลยนะครับ เรียนสาขาการจัดการนะครับ จบไปแล้วทำงานอะไรได้บ้างครับ ก็จะมีผู้จัดการทั่วไปครับในตามบริษัทต่างๆ หรือจะเป็นพนักงานในหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือรัฐวิสาหกิจครับ แล้วก็ เป็นนักบริหารทรัพยากรมนุษย์ใน บริษัทต่างๆ หรือสามารถประกอบธุรกิจส่วนตัวก็ได้ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอีก หลากหลายอาชีพมากมายที่ รองรับสาขาการจัดการของเราอยู่นะครับ อยากจะประสบความสำเร็จนะครับ ต้องเตรียมตัวยังไงหนึ่งเลย เรามาเรียนสาขาการจัดการเนี่ย เราต้องรู้ว่าเราจบไปแล้วเราจะทำอาชีพอะไร เราอยากเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ต้อง มีความขยันหมั่นเพียรนะครับในการเรียนนะครับ ที่เทคนิควิมลบริหารธุรกิจนี้นะครับ ก็จะเน้นสอนที่เข้าใจง่ายครับ แล้วก็ภาคปฏิบัติก็จะให้เราปฏิบัติจริงนะครับ เกี่ยวกับสาขาที่เราเรียนโดยตรงเลย เราก็จะสามารถนำไปประยุกต์หรือไปปรับใช้ในอาชีพของเราในอนาคตได้ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนน้องๆนะครับ ที่ยังไม่มีที่จะเรียนต่อนะครับ ก็ลองเข้ามาสมัครได้ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีวิมลบริหารธุรกิจนะครับ ยังไงก็ เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ